รวมเลขเด็ดเลขมงคล งวดประจำวันที่ 31 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ถ้ายังไม่มีเลขอะไรในใจที่จะเสี่ยงโชค มาดูเลขจากเราไว้เป็นแนวทางนะคะ เลขในหลวงรัชกาลที่ 10 วันพระราชสมภพ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2495 เลขที่ได้ 28072495 พระชนมายุ 71 พรรษา เสด็จขึ้นครองราชย์ 13 ตุลาคม พ.ศ. 2559 เลขที่ได้ 13102559 ราชาภิเษก 4 พฤษภาคม พ.ศ. 2562 เลขที่ได้ 04052562 ทั้งนี้สามารถนำเลขชุดดังกล่าวมาตีเป็นเลขเด็ด 2 ตัว 3 ตัวได้ดังต่อไปนี้ เลขเด็ด 2 ตัว 70 71 28 95 10 52 เลขเด็ด 3 ตัว 070 071 028 259 หลวงพ่อปากแดง ชุดเลขเด่น 3 เลข 3 ตัว 723 เลขชุด 2 ตัว 32 23 35 53 38 83 ชุดเลขรองสูง เลข 3 ตัว 760 เลข 2 ตัว 01 10 04 40 06 60 เลขฟัน 0 5 3 8 ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักดังมาณโอกาสนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Lucky Number 3695 ขอบคุณค่ะ